สัญญามหาชนคนตองห้าค่ะ ตราบใดที่พี่น้องยังเมตตาเสียงอีสาน เสียงอีสานก็สิสร้างความสุขแบบนี้ตลอดไปค่ะ ช่วงนี้พามามวนๆต่อเลยเนาะค่ะยาวีค่ะ
ค่ะสมเจตนาของพี่น้องนะคะ อยากมามวนมาซื้อเฮาทีมงาน
ค่ะ
หลังสงกรานต์คือสิเหย้าแล้วเหย้าหรือยังเหย้าหรือยังคะ
เออ
โอ้ย เพิ่งขึ้นมาจากบ้านนอกบ้านนาเฮานะคะมาจาก
เพิ่นหัวกลับไปงานไหลมาว่าซั่นเพิ่นก็เลยเหงา
ต่างจังหวัด มาตุ่มมาห้อมกันอยู่นี่ขอบคุณแห้งศรัทธาแห้งเมตตาจากพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนโอบอุ้มเอาเฮาทีมงานเสียงอีสานที่รู้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้เกิดเหตุการณ์นี้ยังขึ้นนะคะ
ค่ะ
กับทีมงานเสียงอีสานนะคะ แต่ว่าเราทีมงานเสียงอีสานสัญญาค่ะพี่น้องว่าสิสร้างความสุขความมวลซืนให้กับพี่กับน้องได้ม่วนเต็มที่เต็มอิ่มแท้แน่นอนค่ะ เอาบ่บ่หลายใหญ่ห่างพาพี่น้องจวดอย่างเดียวค่ะ เริ่มต้นผลงานเพลงแรกจากพระเอกหน่อยของเฮานะคะ น้องตั้มอนันตชัยกับผลงานเพลงหยัง
อิจฉาแฟนเจ้า
ว้า ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดค่ะ จวดเลย